สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะ เราเรียกว่า Transient Hot Bridge Analyzer ค่ะ หรือจะให้เรียกสั้นๆค่ะ คือเครื่อง ที เอช บี เครื่องนี้ผลิตและออกแบบโดยบริษัท Linsight ค่ะ จากประเทศเยอรมนี ซึ่งต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี้นะคะ Linsight ร่วมมือกับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติของประเทศเยอรมนี Transient Hot Bridge Analyzer ค่ะ หรือเครื่อง ที เอช บี ที่ว่าเนี่ยคือเครื่องมือสำหรับที่ใช้ในการวัดค่าสมบัติการนำความร้อน หรืออีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า thermal conductivity ของวัสดุค่ะ ซึ่งอาศัยเทคนิคที่เรียกว่า transient method เครื่องนี้มีการใช้เซ็นเซอร์ในการวัดค่ะ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์นี้จะมีขดลวดที่ออกแบบพิเศษอยู่ข้างใน เคลือบด้วยฟิล์มแคปตัน ตัวเซ็นเซอร์จะทำหน้าที่เป็นฮีเตอร์ค่ะ ในการให้ความร้อนกับตัวอย่าง และเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของตัวอย่างด้วยในขณะเดียวกัน จุดเด่นของเครื่องนี้ค่ะ นอกจากจะทำการวัดได้เร็วแล้วนะคะ ยังใช้ตัวอย่างในการวัดเนี่ยน้อยด้วย และสามารถใช้ในการวัดที่เป็นตัวอย่างที่เป็นทั้งของแข็งของเหลวและก็ผงค่ะ สรุปแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเครื่อง ที เอช บี ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายค่ะ สะดวกรวดเร็ว และมีความยืดหยุ่นในการใช้งานค่อนข้างสูง สามารถรองรับแอปพลิเคชันที่หลากหลาย ทำให้เครื่องนี้ค่ะ เหมาะกับงานวิจัยทดลองหรือการใช้งานทดสอบสกรีนตัวอย่าง เพื่อดูเทรนด์ของค่าการนำความร้อน วิธีการวัดนั้นง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เอาเซ็นเซอร์ค่ะ วางไว้ระหว่างตัวอย่างสองชิ้น ขนาดของตัวอย่างขอให้ครอบคลุมตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวอย่างจะต้องมีผิวที่เรียบ สามารถวางแนบชิดประกบกับเซ็นเซอร์ได้ดี หนีบไว้เพียงไม่กี่นาทีก็จะได้ค่า thermal conductivity และ thermal diffusivity นอกจากค่า thermal conductivity แล้ว เครื่องนี้ยังสามารถทำการคำนวณค่าความจุความร้อนจำเพาะ หรือ specific heat capacity ให้ได้ด้วย โดยเราจะต้องใส่ค่าความหนาแน่นของตัวอย่างลงไปในซอฟต์แวร์ แล้วซอฟต์แวร์จะทำการคำนวณค่าให้ได้โดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งเครื่อง ที เอช บี มีขนาดที่เล็กนะคะ จึงสามารถใส่กระเป๋าเพื่อพกพาไปตามสถานที่ต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลย ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนในการเก็บอุปกรณ์กันแล้วนะคะ ซึ่งบอกตรงว่าง่าย อันนี้นะคะ เป็นเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้เราก็จะมีกล่องไม้ให้นะคะ เป็นการถนอมรักษาของแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆได้ด้วย อ่า เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีที่เก็บต่างๆไว้ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นที่เก็บตัว ที เอช บี นะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆค่ะ โอเค เอาค่ะ แล้วเราก็ปิดกระเป๋าได้เลยค่ะ หากท่านใดสนใจและอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักเรามาได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ Line at official ค่ะ หรือจะเป็นเว็บไซต์ kinetics dot co dot th ค่ะ